สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับช่วงภาษาอังกฤษของเมียฝรั่งนะคะ วันนี้ถ้าเจอหน้ากูก็คือเช่นเคยรู้ได้เลยว่าวันนี้จะมีอะไรมาพูด มีอะไรคันๆมาพูดเช่นเคย แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างพูดเพราะนะ ไม่เป็นตัวของตัวเองอีดอก แต่ว่าคลิปนี้ขอแบบว่าสบายๆเนาะ เหมือนมาพูดให้เพื่อนฟังละกัน บางคนอาจจะคิดว่าอะไรทำไมอีนี่พูดไม่สุภาพใช้กูมึง อีนี่มาสอนภาษาอังกฤษอีกละ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งมาก สำเนียงก็ไม่ได้เป๊ะเวอร์ ฉันพูดเพื่อ อันนี้ก็ผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องดู คลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะคะ สำหรับใครที่โลกสวย แต่สำหรับใครที่โลกไม่สวย แต่เราสวยก็คือเข้าเรื่องกันได้เลย วันนี้จะมาพูดประโยคประโยคนึงของประโยคภาษาอังกฤษที่คนไทยเนี่ย create ขึ้นมา คิดว่าน่าจะมาจากคนไทยนะ เพราะว่าได้ยินคนไทยพูดบ่อย แล้วก็ต่างชาติก็ค่อนข้างรู้จักกันเดี๋ยวนี้เนาะ คือประโยคนี้โด่งดังมากไปทั่วไกลไปทั่วโลกจนกระทั่งแม้กระทั่งมีเสื้อสกรีนว่า same same but different นะคะ ประโยคนี้ก็คือsame same but different same same but different คือดังมากประโยคนี้ แม้กระทั่งมีประเทศเยอรมันไปสร้างหนังแล้วก็ใช้ประโยคนี้เป็นชื่อหนัง ถามว่าประโยคนี้จริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาใช้กันไหม เขาไม่ได้ใช้นะดอก แต่ถามว่าเขารู้เรื่องไหม ก็รู้เรื่อง ถามว่ามันผิดไหมในแง่ของการสื่อสาร ถ้าการสื่อสารเป็นการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เรื่องนะคะ เข้าใจมันก็ไม่ได้ผิด แต่ถามว่ามันถูกหลักไวยากรณ์ไหม มันก็ไม่ถูก ซึ่งบางคนเนี่ยพอฝรั่งได้ยินเราพูดเนาะ เขาก็พูดตาม แล้วคนไทยหลายๆคนที่ได้ยินฝรั่งพูดก็พูดตามกันอีก ก็อาจจะเข้าใจ อาจจะมีหลายๆคนที่เข้าใจว่าประโยคนี้คือประโยคที่ถูก แต่จริงๆแล้วประโยคที่ถูกถ้าเราจะพูดว่าของสองอย่างเนี่ยเหมือนกัน เราจะพูดว่ายังไงนะคะ เหมือนอาจจะเป็นแบบคำนี้มันอาจจะมีรากฐานมาจากการที่คนไทยเนี่ยชอบพูดใช้คำซ้ำๆบ่อยๆไง เราจะชอบพูดคำว่าเหมือนเหมือน same same เนาะ เล็กๆ น้อยๆ ขาวๆ สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ฝรั่งเขาไม่ได้พูดซ้ำๆกันอย่างนั้น ทีนี้จะพูดว่าเหมือนเหมือน เราจะพูดว่า it's the same it's the same นะคะ อันนี้คือเหมือน แต่ถ้าจะพูดว่ามันคล้าย มันไม่ได้เหมือนนะ มันแค่คล้ายๆ เราก็จะพูดว่า similar similar โอเคนะ ที่ยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าบอกว่า พี่คะ แล้วถ้าหนูอยากพูดว่าเล็กๆล่ะ ในเมื่อฝรั่งมันไม่พูดซ้ำๆ แต่หนูอยากจะอธิบายให้เขาฟังว่ามันเล็กๆอ่ะ จะพูดยังไง ยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าชะนีเนาะ เมาท์มอยกัน ก็ไปนอนกับผู้ชายมา มาเล่าให้เพื่อนฟัง เฮ้ยมึง กูไปนอนกับผู้ชายมา แต่ว่าฝรั่งคนนี้นะ his penis is small ของมันเล็กว่ะ ถ้าจะบอกว่าเล็กมาก His penis is very small. ของมันเล็กมาก ถ้าจะบอกว่าเล็กมากๆอ่ะ His penis is so small. ถ้าจะบอกว่าเล็กเกินไปอ่ะ His penis is too small. เล็กเกินไปแทบไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าจะบอกว่าโคตรเล็ก His penis is fucking small นะคะ ลองไปใช้ดูคำๆจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าในวันที่ที่ฉันคิดออกว่าจะพูดอะไรต่อไปรู้เรื่อง บ๊ายบาย